หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชร เสลดเป็ดนะครับผม EP นี้ผมก็มาอยู่ที่งานเบญจมาศบานในม่านหมอกนะครับผม ครั้งที่ 23 อยู่ที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเบญจมาศบาน ปี 2025 นะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
แม่ลุงดูแกะ ไม่อยากแกะ
ถ้ามีโอกาสได้คุยกับหลวงปู่ก็คุยไปเลย
โซนด้านหน้านี้ก็จะเป็นโดมของสินค้าโอท็อปนะครับผม
กันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี
ถ้ามีโอกาสได้คุยกับหลวงปู่ก็คุยไปเลย
มันดอกอะไรเนี่ย ดอกมะลิเหรอทำไมสวยจัง
อย่าเพิ่งไป
โอ้นี่สวย
รอด้วย
ดูตัวนี้พี่คนดู
เอาฝั่งไหมห้ามจับดอกไม้ ห้ามเด็ดดอกไม้จ้าไม่ให้จับดอกไม้ หากอยากจะรักอย่ามัวคิดหลังรอเริ่มแต่วันนี้รักนั้นน่ะใจดี ตัวฉันจริงใจ มามาคนดี เจอกันตอนนี้มาได้มารักจะช่วยเราได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะวันนี้นะครับวงเจ้านายยูเทิร์นนะครับเต็มฉบับเต็มรูปแบบจาก โคราชนะครับ
สำหรับ EP นี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพชร เสลดเป็ดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมอีก สำหรับ EP นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ